สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิว iPhone 6 Plus กันนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ สำหรับตัวเครื่อง iPhone 6 Plus นะครับ ดูจากไซส์ครับ โคตรใหญ่เลยครับ คุณผู้ชมครับ เป็นไซส์ iPhone ที่ผมเชื่อว่าถ้าย้อนกลับไปสัก 2-3 ปีก่อน หรือแบบตั้งแต่ยุคเริ่มต้นคงไม่มีใครคาดคิดครับว่า ตัว iPhone เนี่ยจะมาถึงได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่คือตัว 6 Plus ขนาดเนี่ยต่างกันมากพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนจับถือเนี่ยจะเห็นได้ว่าเต็มไม้เต็มมือต่างกันครับสำหรับความบางของตัวเครื่องนะฮะของ iPhone 6 Plus เนี่ยก็จะเหมือนกับตัว iPhone 6 ธรรมดานั่นแหละครับ ก็คือบางๆ ปุ่มก็จะเหมือนกันครับ การวางปุ่ม การวางช่องต่างๆ ตรงนี้นะครับ การเอื้อมนิ้วครับ เอื้อมนิ้วกดปุ่ม power นะครับ ก็จะ ดูแล้วมันจะสูงกว่าตัว iPhone 6 ตรงนี้นะครับก็คือต้องเอื้อมนิ้วขึ้นมาเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อกดหน้าจอตรงนี้ สิ่งที่ iPhone 6 Plus แตกต่างกับ iPhone 6 ธรรมดา คือเรื่องหน้าจอแนวนอนครับ ที่ Apple ใส่เข้ามาใน iPhone 6 Plus ซึ่งพอเรากลับหน้าจอนะฮะ ตัวไอคอนต่างๆเนี่ยจะเหมือนกับ iPad ครับ ที่ไอคอนจะอยู่เรียงเป็นแนวนอนทำให้สามารถใช้งานในบางแอปได้เป็นแนวนอน สำหรับแอปมาตรฐานที่ Apple ทำมาให้รับแนวนอนนะฮะอย่างเช่นอีเมลก็จะเป็นลักษณะเหมือน iPad ที่มีฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น list ของชื่ออีเมล แล้วก็ด้านขวาเป็นเนื้อหาอีเมลนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็น setting นะครับ เป็นเรื่องของตัวสภาพภูมิอากาศ เป็นเรื่องนาฬิกานะฮะที่มีหน้าจอแนวนอนมาให้ ส่วนหลาย ๆ อย่างที่ Apple ทำมาแล้วผมยังไม่เข้าใจอย่างเช่น ตัวฟีเจอร์ฟังก์ชัน phone นะฮะหรือเกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ย Apple ไม่ได้ทำหน้าจอแนวนอนครับ ยังคงทำหน้าจอแนวตั้งพอลาถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในโหมดหน้าจอแนวนอนเนี่ย แต่ก็ ตัวเลขพอเราจะกดหรือรายชื่อต่างๆ ก็ตามเนี่ย ก็คือยังอยู่ในหน้าจอแนวตั้งครับทำให้อันเนี้ยผมว่ารู้สึกมันประหลาดไปหน่อย น่าจะทำหน้าจอแนวนอนด้วยสำหรับในส่วนของ Music นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นส่วนของ cover wall ครับ ไม่ใช่เหมือนบน iPad ที่เห็นเป็นชื่อเพลงอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมว่ามันก้ำกึ่งว่าตกลงแล้ว Apple ให้จอใหญ่ มาก็จริงพื้นที่แสดงผลเยอะก็จริงแต่คือ มันทำอะไรไม่ได้เพิ่มจากตัว iPhone 6 เลยครับ สิ่งที่แตกต่างจาก iPhone 6 นะครับสำหรับตัว iPhone 6 Plus อย่างที่เราพูดไปแล้วก็คือเรื่องของ มีหมามาครับคุณผู้ชมครับกลัวครับ ตัว iPhone 6 Plus เนี่ยตัวกันสั่นของกล้องเนี่ยเป็นแบบฮาร์ดแวร์นะครับ ซึ่งจะมีผล เห็นค่อนข้างชัดเจนที่สุดเมื่อเรามีการขยับตอนถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลองชมภาพตัวอย่างกันครับ ด้านซ้ายเป็นตัว iPhone 6 Plus ที่มี OIS นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็น iPhone 6 ที่เป็นกันสั่นแบบซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งถ้าดูโดยทั่วไปเนี่ยก็คือต่างกันไม่เยอะมากเท่าไหร่ฮะตรงนี้ฮะ ถ้าดูอย่างที่ผมเนี่ยก็คือเดินแล้วจะมีจังหวะที่วิ่งด้วยเนี่ยก็จะเห็นนะตัวกันสั่น OIS เนี่ยแทบจะไม่ต่างกับ iPhone 6 ที่เป็นระดับซอฟต์แวร์กันสั่นเลยครับ สำหรับเรื่องแบตเตอรี่ของ iPhone 6 Plus นะครับ อย่างที่ทราบมาดีว่าตัวแบตเตอรี่ของ iPhone 6 Plus เนี่ยมีอยู่ประมาณ 3,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถ้าเทียบกับ iPhone 5s เนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับ หรือถ้าเทียบกับ iPhone 6 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกราวๆ 1,200 มิลลิแอมป์ความสามารถในการที่จะชาร์จทีเดียวเนี่ยของ iPhone 6 Plus แล้วอยู่ได้ทั้งวันเนี่ยเท่าที่ลองนะฮะก็คือลากไปได้แบบ 24 ชั่วโมงอยู่ได้ครับ ซึ่งพอเข้าชั่วโมงที่ 23 เข้า 24 เนี่ยแบตเตอรี่จะเหลืออยู่ราวๆสัก 10% ตรงนี้ แต่ถ้าวันทั่วไปที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็คือสามารถที่จะชาร์จตอนเช้าแล้วกลับมาตอนกลางคืนถึงบ้านประมาณสัก 2 ทุ่มเนี่ยออกจากบ้าน 10 โมงถึงบ้าน 2 ทุ่มเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันสบายๆครับ ยกเว้นอย่างเดียวครับ คือถ้าใช้งานหนักจริงๆ อย่างเช่น อย่างที่ผมออกไปงานของ AIS เนี่ยก็คือใช้ตัว 6 Plus แล้วก็คู่กับตัว iMovie ด้วย แล้วมีการอัปโหลด 3G ด้วย การใช้งานที่โหดขนาดนี้ชั่วโมงต่อเนื่อง 2-3 ชั่วโมงติดต่อกันเนี่ยแบตเตอรี่ลดลงค่อนข้างเร็วมากครับ สำหรับเรื่องการอ่านบนหน้าจอ iPhone 6 Plus นะครับ แน่นอนครับ จอใหญ่กว่าการอ่านทำได้สะดวกกว่าอยู่แล้วครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่าบน iPhone 6 นิดหน่อยครับ เมื่อเทียบฟอนต์ไซส์ฟอนต์เนี่ยก็คือแทบจะแสดงผลเท่าๆกันเลยครับ คือต่างกันไม่มากเพียงแต่ว่าถ้าเป็นบน iPhone 6 Plus เนี่ยจำนวนบรรทัดที่แสดงผลเนี่ยจะได้มากกว่าอีกประมาณ 1 แถวหรือ 1 แถวครึ่งตรงนี้นะฮะ ส่วนการอ่านหนังสือบน iPhone 6 Plus เนี่ยถ้าเป็นพวก EPUB เนี่ยตัวหนังสือก็จะอ่านได้ค่อนข้างสบายตาอย่างที่เห็นนี่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับไซส์ฟอนต์ตัวหนังสือได้อยู่แล้ว ตรงนี้ ส่วนแอปอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องกับการอ่านนะฮะ อย่างใน Newsstand อันนี้ผมเลือก Vogue on the go นะฮะของประเทศไทย ก็จะเห็นผลว่าถ้าเป็นแอปที่ทำลักษณะเป็น digital magazine จริงๆเนี่ยให้อ่านเนี่ยการอ่านก็จะง่ายอยู่แล้ว นี่นะครับ ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่ายเลย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แค่บนนี้นะฮะแต่คือเป็นทุกๆเครื่อง ตัวบนที่ผมลองเนี่ยบน 5S บน iPhone 6 ก็อ่านได้ง่ายเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอเป็นจอของ iPhone 6 Plus ที่หน้าจอใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็จะอ่านสบายตาขึ้นครับ ซึ่งการอ่านอยู่ในห้องน้ำเนี่ยมันเพลิดเพลินมากเลยครับ จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่พอเราวางเนี่ยถ้าใครจะวางแล้วให้มันปิ่มๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ควรระวังด้วยว่า slope ของตัวเซรามิกต่างๆเนี่ยมัน slope ทำเครื่องไหลลงตกพื้นได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางให้มั่นคงครับวางเข้าไปลึกหน่อยตรงนี้นะครับเพื่อสำหรับหน้าจอของ iPhone 6 Plus นะครับวิดีโอนะก็คือเมื่อเทียบกับ iPhone 5s iPhone 6 แล้วก็ตัวของ iPhone 6 Plus เองเนี่ยขนาดหน้าจอต่างกันเยอะครับซึ่งจอใหญ่เนี่ยพอเราดูหนังหรือทำเรื่องความบันเทิงเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบกว่าจอเล็กอยู่แล้วครับ อาจจะเป็นโชคดีของผมที่กระเป๋ากางเกงของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างลึกเลยใส่ได้ทั้งเครื่องแต่ถ้าเจอกางเกงขาเดฟบางตัวเนี่ยเครื่องก็ยังโผล่ขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็จะมีปัญหาเช่นถ้าตอนก้าวจังหวะก้าวขึ้นบันไดรถเมล์หรือแบบนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเงี้ยจะรู้สึกได้เลยฮะว่ามันดันขึ้นมาที่หน้าขาของเราส่วนการไปใส่อย่างเช่นในกระเป๋าเสื้อเนี่ยโหแน่นอนฮะทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเครื่องมันใหญ่เกินกระเป๋า เรามาสรุปสำหรับ iPhone 6 Plus กันนะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวตระเวนทำนู่นทำนี่หลาย ๆ อย่างเนี่ย ถามว่ามันดีไหมดียังไง แน่นอนฮะ ถ้าคุณต้องการความต่างจากตอน iPhone 4 iPhone 4S หรือแม้กระทั่ง iPhone 5 เนี่ย แน่นอนเรื่องขนาดเนี่ยเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดถ้าเทียบกัน ซึ่ง iPhone 6 Plus ตรงนี้ตอบโจทย์ การอ่านต่าง ๆ เนี่ยแน่นอนจอใหญ่ได้เปรียบ ความบันเทิงดูหนังฟังเพลง ดูหนังเล่นเกมได้เปรียบกว่าจอเล็กที่แบบว่า ให้ภาพได้เต็มตากว่าส่วนเรื่องการจับถือความคล่องตัวเนี่ยอันเนี้ยจะมีปัญหากับผู้ชายครับผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นั่นก็คือเรื่องของการพกพากระเป๋ามันก็จะมีปัญหากับ กางเกงบางตัวที่กระเป๋าสั้นกระเป๋าตื้นหรืออะไรต่างๆมากมายตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ผู้ชายอาจจะต้องดูนิดนึงว่าเราพร้อมที่จะแบกภาระ ของตัวเครื่องเนี่ยที่แบบอาจจะแบบเก้ๆกังๆบ้างในบางครั้งเนี่ยโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบตัว iPhone 6 ในเรื่องการพกพามากกว่า ส่วน 6 Plus ชอบในเรื่องตอนดูหนังตอนเล่นเกมตอนอะไรอย่างนี้มากกว่า ซึ่งก็เป็นข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป นอกจากนั้นนะฮะในเรื่องของกล้องที่ตัว Apple โฆษณาเองเนี่ยว่าตัว iPhone 6 Plus มีกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์เนี่ยเราทดสอบให้ดูแล้วนะครับ อย่างที่เห็นกันไปเนี่ยก็คือตัวกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์เมื่อเทียบกับตัว iPhone 6 ที่เป็นแบบซอฟต์แวร์ซึ่งก็เก่งขึ้นแล้วเนี่ยมีจุดต่างอยู่แค่นิดหน่อยเองครับสำหรับกลุ่มคนออกกำลังกายนะครับที่จะเลือก iPhone 6 หรือ iPhone 6 Plus ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมองที่ iPhone 6 ตัวธรรมดามากกว่าเพราะ1คือเรื่องการพกพาตอนไปออกกำลังกายครับตัวเล็กยังไงก็พกง่ายกว่า อย่างเช่นถ้าอนาคตมี armband มาเนี่ยลองคิดสภาพนะครับถ้าเราพก iPhone 6 Plus เนี่ยติดแขนไว้นะครับ หรือแม้กระทั่งนักวิ่งที่มีกระเป๋าคาดเอวนะฮะการที่จะตัวเครื่องใหญ่ขนาดนี้ถ้าจะเอากระเป๋าเล็กใส่ลงไปเนี่ยก็จะดูเทอะทะมากครับทางเลือกของคนออกกำลังกายอย่างเช่นนักวิ่งเนี่ยสงสัยจะต้องเป็น iPhone 6 นี่แหละครับส่วนกลุ่มอื่นกลุ่มจักรยานกลุ่มการปีนเขาหรืออะไรก็ตามก็ต้องดูเรื่องการพกพาว่าเราชอบตัวไหนมากกว่ากันแล้วก็ตัวไหนที่จะสะดวกในกิจกรรมของเรามากกว่ากันนะครับขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วครับว่าจะเลือกอะไรครับ
It is not as you like it. You are not like I imagine it. My life is not as I want it. Nothing is like I want for me. Time is too much to live it. I'm losing my way, boy. Yeah.